พี่น้องพบกับสองบ่าวโขงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานบ่าวโขงบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเมื่อวาน พาสปินไปเที่ยวดงเที่ยวป่าพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายเนาะ มื้อนี้ก็เลย มาแวะ เฒ่าแม่บ่าวดาวเนาะพี่น้องมาเอาอัน ของมาฝากเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งว่าได้หยังมาฝาก นี่แหละพี่น้องผลงานที่ ที่บ่าวโขงไปกับสปินเมื่อวาน บ่าวโขงเลยบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานพี่น้องนี่พี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง อันนี้สิไปอั่น พากันเฒ่าแม่เฒ่าจ้อยเนาะพี่น้อง คลิป คลิปสองเด้อพี่น้องเด้อ นี่คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ ให้แม่บ่าวดาวเนาะพี่น้องถุงหนึ่ง นี่สองถุงพี่น้องหลายพี่น้อง แล้วก็ เอ้ย แล้วก็มีผักมะแยะเนาะพี่น้อง นี่ เหี่ยวแล้วมาตามทางก็ บ้านบ่าวโขงกับนาบ่าวดาวก็ไกลเติบนะพี่น้องพอดีเพิ่นมาเมื่อนั้นเพิ่นอยาก ใส่แกงหน่อไม้นะพี่น้องเพิ่นบ่มีก็เลยสิมาให้เพิ่นปลูกนำ ไปแล้วสปินเขาก่อนแล้ว นี่เถียงนาบ่าวดาวนะพี่น้อง นี่ นี่หน้าเพิ่นนะพี่น้อง นี่พากัน มาเยี่ยมพาสปินมาเล่นนำ เฒ่าแม่ บ่าวดาวนะพี่น้อง
มีใครอยู่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่บ่าวดาวเฮาก็มาแต่ลิงงัวว่าซั่น
โอ้ยมาที่เลี้ยงงัวเจ้าบุขิดขิดอยู่ตาก็หอยไว้นะ
เมื่อยเพิ่นว่า
เลี้ยงงัวอยู่เราอยู่
เอาพักมาแงะกับอันเฮ็ดปวกมาให้พักมาแงะจักมันสิติดหรือบ่มัน มันเหี่ยว เฮาขุดมาใหม่ๆได้นี่นะ
ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเหมือนนี่บาท
ห่อมื้อนี้
มือจนใส่บาทก็
แม่นมื้ออื่นใส่บาตรคือบ่ได้เปิดเน็ตนี่แหละ
นี่พี่น้องได้
มันบ่มีเน็ตไปเนาะ
จากบ้าน
ซื้อกินซ้ำบ่นี่สิบพัน
บ่
หาบ่ได้
บ่ บ่ได้ดอกสิบพันซ้ำนี่
อืม
หึ แกบ่ซ้ำอยู่บ่
<laughs> บ่ซ้ำได้
ซ้ำซ้ำ
ไปหามื้อเช้านี่ได้นี่นะ
บ่ คือได้แท้
มื้อนี้เขาเขาวนห่อเขาไอ้เขาวนเห็ดขนม
คน
มากันไปหาก็บ่ได้
เขาก็เลยบ่ เขาก็เลยบ่ได้ไปหาเขาก็เลยมานซะ
ไปสองเถานี่
ดอกน้อยๆเออไปสองเท่า
ไปสองเถาบ่
ขนาดดอกน้อยๆหนึ่ง
อืม
แต่แต่ว่ามัน
เจ้าก็ห่อบ่ข้าวต้มขนม
ห่อห่อคือกัน
ไปจักเมื่อสบายถึงฟังดู โอ้ยากกันยากจัง
ชิ้นก่อนในเมื่อยุ
อืมเอาไว้เมื่อไปใส่อยู่บ้านนางง
ในเมื่อบ่ เออ ใส่บ้านไง
ไปนอนอยู่ปะลูก ได้
ปล่อยมันนะมันนอนอยู่นี่นะ
เป็นอะไรอย่าง
เขาออกไปเลยเนาะ
ออกแล้วเติบเลยเด้
เขางามได้ปีนี้
อันที่เจ้าได้งามอยู่
ทางนี้อั่น
หึ
ทางนี้เฮ็ดบ่ออกบ่ทำไม
เฮ็ดออกบ่หลายนะทางนี้นะ
บ่หลายคือทางเฮาเนาะ
หาไปหลอกหาคือ
ทางเฮาน่ะออกหลายสมควรได้ไผไปก็ได้กินได้คู่คน
บ่เห็นหมองข้าวพักลึกดอก
เออ
ไปโคกก็ได้เขาขึ้นโคกก็บ่ได้
คันคันมันออกก็ต้องมีห้อยเขาเอาแหละเนาะ
อืม เห็นข้าวในหัวก็บ่ได้หลายนะหมองสองหมองนี่นะ
อืม
ทางหัวประแดกออกเนาะ
ออกคนประเดกออกลายได้
เฮ็ดกอกก็ยังบ่ได้กิน
มีดินอยู่มันหักเหี่ยวเพราะมันแดดเนาะ
อืม นี่ได้ของมาฝากมานี่
พักไม่แง่
ไปเพิ่นได้เฮ็ดบ่เฮ็ดปัวกับผักขะแยะติมาฝากบ่
ไป แม่ ปวด
เขาแม่เพิ่นก็อยู่หน้าตลอดพี่น้องก็เลย
อยู่เลย
สปิ้นก็บ่ บ่ค่อยได้เห็นเนาะ
บ่จะบ่ได้เข้าบ่แรงเลย
อยู่นี่ประจำแล้วไฟก็มีแหละมีทุกอย่างเลยเนาะ
มีกัน
มีห้องน้ำเรียบร้อยมีไฟเรียบร้อยเลยเด้ ก็ซ้ำอยู่เฮือนเนาะ
บ่ได้สูบน้ำน้ำก็บ่ได้สูบ
แม่ น้ำก็บ่ได้สูบไฟก็ เสียบอโลด
มื้อนี้มาเงียบๆบ่เห็นนั่น
บ่มีบ่ดาวบ่
บ่เห็นเด็กๆมื้อนี้
มีไฟเลย
บ่มีไผเลย <laughs> เห็นแต่เฒ่าแม่
แม่ผู้เดียว
ท่านพ่อ ท่านพ่อเขาบอกมาเขาก็บ่มาเด็กน้อย
บ่
เออ
เขารู้จักอยู่นะ
อืม
เนยมันก็บ่มาซ้ำมัน
มีไฟมาเลยเงียบ
เงียบ
บ่ดาวเมื่อบ้านเสาน้ำบ่
จะว่าแล้วพวกเขาก็บ่เห็นออกมา
อืม
ขึ้นมาปานยังบ่เห็น สิเมื่อติอันน่ะโซ่หาก็บ่ติด
เที่ยงไปซะตัวนั้นน่ะ
งัวเขา
ของงัวบ่
อืม
โอ้ยห่มนี่ก็เย็น
ไปทางไหนน่าจะลงพี่เลยบ่
เฮ็ดลงไปในงูลงผูก
โอ้โหไปพี่
อืม ทางหลุม
ของกำลังออกเนาะ
งามอยู่ได้ขอ
ของงามอยู่ปีนี้ก็ได้ พอนั่นอยู่
แค่นี้เห็นลายเป็น
อืมปีแล้วนี่บ่ได้ไล่บ่ปีแล้วนี่
ปลาไปขึง
ปีแล้วนี่มัน
ปีนี้พ้นมัน
ดินเบิดแต่โน่นนะ
ปีนี้พ้นมันมาดี ดีถ่ายปีนี้
อืม
ลังลังมันมีหญ้าได้ งามงาม
แม่นแม่นบ่มีบ่มีของเฮาดำรุ่นก่อนนะหญ้าหนวดปลาดุกนะ
คือกันนั่นแหละนะแดงคือคือจะว่าข้าวซุปแล้วว่าเขาว่าเออข้าวซุปแล้วว่ะ
แดงจึงคือ เลี้ยวไปคือเขาสุก แต่ไปใกล้ๆเพิ่นมีแต่หญ้า
แดงหุง
คือเสียงโหลดเนาะ
จังได๋ทางพู้นล่ะ
เขาไปใส่เขาเมื่อบ้านผมไปชักไหน เขาอยู่เขานอนอยู่บ้านเด็ก
อ๋อนอนอยู่บ้านเนาะ
อืม
เป็นเมื่อบ้าน
เราก็บ่ได้ไปแวะทางเส้นนั้นก็เปื้อนเปื้อน
ทางเขาเฮือนจ้ะนะอุ้ย
เพื่อนตี งัวเขาเที่ยวบ่
งัวแน่รถจักรรถไถแน่
แต่เราไปโอ้ย
ก็ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกก็สิไคแหน่แหละ
แดดแดดฮ้อน
ฮ้อน
เอ้าเฮ็ดเนาะ
อ้าวเมื่อย
นี่
<laughs>
ไปเลี้ยงงัวหังก็มา
เซ่ขึ้นมามาอาบน้ำ
ยังบ่ได้กินข้าว
มากินได้เด้กับแจวอยู่ห่วยพุ่น
เลี้ยวมาแต่บิดเอ้า
กำลังสิเมื่อได้น่ะ
คันได คันไดคืออั่น
คันไดเงือกเด้
คือปิด
โอ้ยว่ะ
ขอไปกินมักซิดาเฮ้ยขออาบน้ำแล้วขอไปนั่ง
ลบเมื่อนะว่าปุ๋ยพายุสำรวจก็บ่มีรถก็บ่เห็น
กินมักซิดา มันจักปลาอยู่พุ่นเตียง
เวลาเพิ่นเห็นอย่างแบบแบบเอานั่นได้อยู่อยู่ซั่น
คิดว่าลูกว่าออกมาปกติอาบน้ำนี่ไปส่ง
เอ อ เออ
ส่งคนเจ้า
นี่แหละพี่น้องนานากับบ้านก็ไกลกันเยอะประมาณสองกิโลได้เนาะ
เดียว
แม่น
ได้ประมาณนั้นแหละ
ได้บ่
ประมาณนั้นแหละเนาะ
หรือว่ากิโลปลายบ่เพราะว่าเราขี่รถมาก็ประมาณสิบกว่านาทีพี่น้อง
เพิ่นได้เฮ็ดมาผักบ่กับมันผักขะแยะ
ให้ให้เพิ่นเบิ่งดูคักบ่
แม่น
มา
อ่า
<laughs> ดอกงามๆ
แกงใส่บ่กับลูกไม้ขอบใจหลายๆเด้อดีมีแห้งเด้อ
แกงใส่ผักสมพอดี
ร่ำให้รวยเด้อบ่ให้ช่วยจักเทื่อ
โดย โดย สาธุ แกงใส่ผักไอ้สมพอดีผักติ้วเนาะ
ลองปลูกเบิ่งดูเจ้าอันมื้อเย็นบ่อันอันนี้ปลูกสิติดอยู่เจ้าว่า
แกงใส่ นั่นแหละ
<laughs> ก็มื้อเย็นก็ติดได้พี่น้องเอ้ย
นึกว่าฟัง
แต่เฮาน่ะปลูกหยังก็ติดเบิดอ่ะ
อันนี้สปิ้นปลูกแล้วต้นมันขึ้นแล้ว
นี่นะนี่
แล้วมันเป็นดอกอันนี้
เฮาบ่ได้ปลูกซ้ำปีนี้นะ
เออมันหล่นลงมาหล่นลงมาเกิดเองมัน
มันเกิดเอง ครูบ่แม่ในมันคูต้นเก่ามัน ปีแล้วนี่ปลูกปีแล้วนี่
เพิ่นมักแกงใส่หน่อไม้พี่น้องมันแซ่บ
แต่ว่าปีนี้บ่ได้ปลูกมัน
มันแซ่บ แกงใส่หอดเขียดพุ่น
มันหอมเนาะ
อืม
ปีนี้น่ะบ่ได้ปลูกเลย
ขึ้นเอง
ในเกิดเอง
ในเพื่อนนะคืออยู่นะ
อยู่เฮือน ในสวนเฮานั่นแหละ
เฮือน
ทางก็มีเว้ากันเนาะมีผักก็ใส่แต่ผักขาว
หมอดาวว่าสิไปแวะเอาแล้วคือใส่หม้อ
ลืมแล้วแล้วเว้าแล้วก็ลืม
มื้อนั้นรอเด้
ฮะ
ดีแล้วบ่ได้ขุดไปให้
<laughs> คันพูดนี่เหี่ยวเนาะ
อะไรโอ้ยบ่ได้บอกลูกเนาะไปเอาอันผักกันขะแยะนะเขาอัน
เออ ว่าอั่น
สาวปิ่นว่ะ
บอกสปินว่าให้เพิ่นมาจั่งขุดว่ะ
<laughs>
แล้วบัดบ่มาเลย
พูดไว้มันสิเหี่ยวเนาะ
แม่น
ท้าว่าสิ
มื้อนี้
เจ้าใส่กระขุใส่น้ำจักหน่อยแล้วก็เอาน้ำรดจักหน่อยแล้ว
อืม
มื้อนี้ถือโอกาส
ก็ค่ำๆจังปลูกมันจัง
อืม อืม
ถือโอกาสออก ออกมาเยี่ยมออกมาเล่นนำพี่น้องก็เลยขุดเอามาฝากเลย
น้องเพิ่นก็ปักใหญ่
น้องน้ำเต็มบ่ปีนี้
อืมเต็ม
ผลดีได้ปีนี้
ดูจะเข้าแล้วชุด
ฝน
สองชุดเลยตะกี้
อืม
เฮ็ดบ่ได้น้ำบัดนี้ว่าบัดนี้เฮ็ดคักกว่าคนปลาเลย
<laughs> มาแล้วพ้นมันมาใหม่
คนไปมาอีกบ่ได้เต็มสำเก่าอีก
คือเก่าอีก
อืม นี่บ่ได้
ผลดี
หากบ่ได้ปล่อยปลาแล้ว
ผลผลดีถ่ายปีนี้
ปล่อยก็บ่ได้กิน
ปีแล้วนี่ผลดีถ่ายก็ถ่ายโพดเนาะ
<laughs>
จนว่าเดือนสิบสองน้ำออกแกง
ปีนี้เด้เนาะ
ฟังเบิ่ง
ปีนี้แกงไปแล้วเทื่อหนึ่ง
มันสิแกงอยู่บ่เดือนสิบเอ็ด
จากพังเมือง
ปีกายนี่น้ำแกล้งหลายเทื่อเด้
แต่เขาว่า เดือนสิบเอ็ดแล้วพ้นสิถิ่มเลยเขาว่า
ปีนี้
แม่
เขาใช้
เขาเจ้าเบิ่งหมอ
เขาใช้อันนั้นเด้ใช้เขากลางประมาณทางหลงน้ำสองไห้นะ
บ่ ทางน้ำไม่โลด ตึงน้ำไม่โลดย่านพ้นถิ่ม เพราะเขาว่าเดือนสิบเอ็ดแล้วพ้นสิปะเลย
มันมาใหญ่พุ่นแล้วมันก็เป็น
แม่มันตกหลายเลยเด้
มันสิเป็นเขากลางเหรอ
ลมวอยๆพี่น้องเอ้ย
กลางเด้อมัน
ต่างในลมลองเนาะ
อ่าแต่ลมคักเลย
ลมลอง
ปานนี้เนาะ
บ่บ่บ่เย็นเด้ นอนคือสิหลับเนาะ
<laughs> มีมีเปลผูกเนาะนอนโอ้ยหลับคักพี่น้อง
เป้ แย่ง
อืม
มากอดตะยางไว้
อืม คักเลยพี่น้อง
แฟนก็ไปนอนน่ะ
สมาชิกก็หลับอยู่ตารางก็ได้
อืม
มื้อนี้
ไปหายา
มื้อนี้ถ้าแม่แล้วก็
ไปเลี้ยงงัวนำ
อยู่ผู้เดียว
ไปนำบ่
ไปนำแล้วก็เล่นมาแล้วครอบนั่นนี่
ลูกๆยังบ่มามื้อนี้
เออลูกผู้เดียว
หลานๆ หลานๆ
ลูกตะลานมาหลินน้ำแซว
บ่เหงาเนาะ
ปกติบ่าวโขงมานี่พี่น้องจะเจอเด็กๆน้องๆหลายคนแซวแซวอยู่
ถ้าปิ่นมาแล้วบุยไผมีแต่ยายผู้เดียว
<laughs>
แซวนี่แหละบอกบอกคงว่านะนิดหน่อยเนาะไล่กันอยู่
แม่น
เที่ยงเขาอยู่ไสซะ
ทางนี้ก็มีข้างนั้นแม่สองเถียง
บ่ อ่า
นี่นี่
อืมทางทางใต้ก็แม่น
อันนี้บ่ที่ผ่านมานี่บ่
บ้าน เออบ้านนี่ก็จะแซวอยู่
ผัดมื้อนี้ผัดเงียบเนาะ
เงียบแล้วพอบ่มาเนี่ย
อืม
อืม
มันพอมาเขาหูจักเขาแหลนมาเขามาหลินอ้ายก็มีของอ้ายอ้าย
อืม
ห้องพอ
อืม
<laughs> ทางว่าทางใหญ่
เพิ่นฮ้องพ่อบ่
อืมอีพ่ออีพ่อแล้วเขา
<laughs>
จิงหรีดกับมันอีเนยห้องพ่อเขาอีแม่มนะเขาห้องอ้าย
ผู้ใหญ่เนี่ยในห้องอ้ายอันนี้ก็ห่มม่วงก็ห่มกระทัน
อืม
อันนี้ต้นยังอันนี้
มาเล่นน้ำกระม่วง
พวกหมกอก
ต้นเกาะบ่
เด็กน้อยมาก็ม่วนบ่เหงาเนาะแซวแซวหยอกกัน
ได้แซ่ชุดเมื่อยฟังเขา
จน <laughs> บ่หลายโพด
มานั่งตารางนิดหน่อยป้ามันฮอดว่ะป้าก็ลงมามาจักกูขี่รถถีบแต่แข่งแดดบ้านนี่ก็จะแซวอยู่
ยาม
หาเล่นน้ำบ่
ช่วงเฮ็ดละโงกออกวังหนึ่งนี่บ่ออกบ่
อืม เออตอนนี้ป้าหาก็ได้กินน้อยหนึ่งลงทีบแล้วป้ากลางคืน
อืม
ป้าขึ้นแต่ผ้าพุ่น
เขาเยี่ยงเนาะ
เขายังเบิด
เขาเยี่ยงเขาไปหานี่ก็บ่ค่อยได้ดอก
ตาเราบ่อยากดีเราบ่อยากเห็นหุง
เออ ตาบ่เห็นหุ่ง
บ่ได้ ไม่ยังให้ปวดก็บ่เห็น
เฮ็ดละโงกไข่ได้มันขาวเลือดอันเยี่ยงไปมันตอบแต่แสงไฟ
บ่ได้
อืม
ได้กินแต่เฮ็ดอันหยัง
เฮ็ดสมปินะ
เฮ็ดชะมะปีแบบเราต้องให้
เฮ็ดดินเฮ็ดดอนนะ
เฮ็ดอันหยังเฮ็ดย่าง
อ่ะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
อืมเฮ็ดกาบย่าง
คลิปหน้าคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้สปินลินนำทำแม่ก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่พี่น้องไปแล้วฝาก
ก็คือไปหาน้ำให้กินก็เด้อจ้าขอบใจแล้วล่ะ
สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์นำพี่น้องส่งบ่าวโขงนะพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้อง